That is fast. So are rabbits and
แล้วเสือกปากดีด้วยไงเพื่อน
เฮ้ยเกมแรกทำไงดีวะ
skill ป่ะ
ต้องทำไงอ่ะ
ก่อนแล้วกัน
ซื้อ skill ล่าง
ถ้า skill ผมทำไงถึงจะใช้ได้วะ
แล้วผมต้องไปตรงไหนวะเนี่ยด่านเนี้ย
เล่นกลางก็ได้เจ
แล้วผมอ่ะ
ไอ้น้องเนยเล่นกลาง
เฮ้ยธนูทำอะไรได้วะ
พี่ปาล์มสรุป
เอ้ยเนี่ยมันมันจะมาทางนี้มันจะมาทางนี้
แผน สรุปแผน
ไปดูอะไรไอ้เหี้ยมึงเล่นให้เป็นก่อนแป๊บนึงแผนอะค่อยเซตไอ้สัตว์
มึ
แล้วผมเดินซัดเลยนะ
นี่ผมไปแอบมาแล้วแล้วต้องวางไอ้นี่ใช่ปะจุดเหลืองๆอ่ะ
อันนี้เราทีมบุกเหรอวะ
ใช่วางวางจุดแล้วมันจะเป็นทั้งได้ทั้ง smoke ได้ทั้งดูด
เฮ้ย
อันนี้มึงต้อง create เองว่ามึงจะวาง smoke ตรงไหนแล้วก็
เดี๋ยวลอง
เดี๋ยวผมต้องอยู่ตรงนี้ถูก
สมมติกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงกูวางข้างใน
ไม่มันจะมีคนมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้
มันอยู่ตรงกับผมตัวนึงมาดิสัตว์กูแม่งกว่ามึงเยอะไอ้น้องเอเหรอ
เอครับ
เจเจปล่อยมาแป๊บนึงพี่ฮิวให้
One enemy remaining.
แกดอ
Spike down A.
เซ็นใบลาออกนะนายก
มันวางตรงไหนวะมันวางตรงไหนวะไอ้เจม
เอ้ามันวางบอมแล้วเหรอ
อ๋อไปดอกไอ้เหี้ยมึงจัด
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
<laughs>
อยู่ว่ากูต้องไปเยี่ยมบอมตรงไหน
ขนาดเล่นไม่เป็นนะเนี่ยเอาความแม่นสู้เฮียเล่นเป็นขนาดไหนวะ
เฮ้ยซื้อปืนเลยปะ
เฮ้ยไอ้โก้อีกตาก็ได้โก้อีกตา
เหลืองนี้มีประโยชน์อยู่เนี่ย
ซื้อก่อใหญ่ปะเฮ้ยใครอะไรช่วยตอบกูที
กูซื้อมาแล้วอ่ะ
เออซื้อไปเถอะไอ้เหี้ย
เราซื้อวินหน้า
กูลูกสุลต่านเดี๋ยวเจอกัน
เยดอ
เหี้ยอย่างน้อยกูชนะปืนพกเก็ตฝั่งมันอ่ะกูโหดกว่ามันเยอะไปเพื่อนไม่ต้องห่วง
เฮ้ยสุดยอดว่ะเฮียมึง
ตานี้ไม่มาบีแน่เลย
ไม่รู้อ่ะกูยิงโหดเปล่า
กูกันคนเดียวนะไอ้สัตว์พวกมึงรีบโยกมาเลยนะถ้ากูบอกว่าบีมา
พี่ต้องไหวดิวะ
บีมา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 
กำลังไปเดี๋ยวปะ
น่าจะโซว่าแล้วอย่างต่ำตัวหนึ่งอ่ะโซว่า
โอ้โห
เราไปหมดเนี่ย
เฮ้ยเฮียอะไรวะ
ที่บอลปิดมันไว้
ข้างหน้ากูคืออะไรอะ
เนี่ยสามตัวอย่างต่ำเนี่ยสามตัวอย่างต่ำ
Deploying drone.
บีอยู่ไหนวะมาเข้ายังเข้าแล้วบอก
ยังยังดูให้อยู่ดูให้อยู่กูดูให้อยู่
เข้าแล้วบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเข้ายังเข้ายัง
ไม่รู้มันสโมกว่ะ
กูมองกัน skill กูอยู่
ไวเปอร์เข้ามาแล้วไวเปอร์เข้ามาแล้ว
ใจเลย
มันวาง bomb แล้วเหรอ
Spike planted.
แล้วผมอยู่คนเดียวใช่ป่ะตรงเนี้ย
เอออาจจะไม่มาว่ะเอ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 
ปล่อยบีให้ผมเลยแหละยึดบี
ไม่กดผิด
ข้างบนขึ้นมานะ
โอเค
อีมันคือทำเหี้ยอะไรได้วะ
การที่กูอยู่กับมึงได้ทั้งวันอะ
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยตรงกลาง
ไปมันเข้ามาแล้ว
ตรงกลางเหรอ
เออกลางตัวนึงกลางตัวนึงไอ้แดนแถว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 ที่พี่มาร์กไงปะ
การยิงแบบนี้
เออแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละเมื่อกี้ตัวนึงไอเลน่าเลน่า
โอ้โหเฮียปืนกูก็ตก
มันวางไหนวะ
เอ
วางเอ เอ
Last player standing.
เอ้ากด F ไม่ได้ใช้ skill เหรอเรียก skill กลับเหรอวะ
เหี้ยไม่ได้เหรอวะไอ้สัตว์
ไอเจ
กด F อ่ะ
ทำไม
มันไม่ได้ใช้ skill เหรอ
เฮ้ยตรงนี้ตัวหนึ่ง
Scanning ahead.
เออไอแจนสแกนไปแล้วก็ได้จริงๆเป็นสแกน A ดีกว่าปะ
A สองตัว A สองตัว
เงียบ
เข้ามาแล้ว A เข้ามาแล้ว
Welcome to my world.
เดี๋ยวย่องไปช่วย
Spike planted.
ไอ้เชี่ยมันแพนไวอะวะ
มีตัวหนึ่ง
เอออยู่ในนี้อีก
เฮ้ยขวามือกู อุ้ยพูดไม่ได้เลยเฮีย
Last player
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไอเจหลังหลังตัวนึงเจ
standing. One enemy remaining.
หลังหลังเออเห็นปะ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ใช่ขวาขวาขวาล่าสุดเออเสาขวาเรียกว่าอะไรวะ
ทันปะวะ
เก็บไม่ทันไม่ทันเก็บเก็บเก็บมันไปเลย
เก็บไปทำไมทำไมไม่บอกก็ตายดิโอ
มึงฟังเองดิ
ใครจะไปรู้เล่า
โอ้โหมันไม่ทัน
เนี่ยคนเล่นไม่เป็นน่ะให้ทำยังไง
ไอ้เหี้ยส่งกูไม่ค่อยมาเลยว่ะ
We know the drill. Stick to your roles and we'll
โอ้ปืนเหี้ยเลย
แจนแจนมึงต้องไปสแกนตรงนี้เว้ยสแกนตรงเคฟเนี่ยเห็นปะ
ไหนวะ
ยิงยิงธนูปักตรงนี้เลย
ตรงไหนวะ
เจ้พี่ปักตรงที่พี่ mark
ผมต้องดูตรงไหนของพี่วะ
ไอ้เหี้ยเอาแผนกูดีกว่า
มาร์กอะมาร์ก
อยากฟังพี่ปาล์มเว้ยแจพี่ปาล์มพี่บุกปากแล้วยิงเยอะๆดิแผนนี้ชนะชัวร์
ได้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 
เออกูก็คิดว่างั้นไหนไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูยิงไม่เป็นเลยกูยิงไม่โดนเลยเหี้ย
กูยังงงอยู่ใน skill ไหนดู skill ไหน smoke ไว้ไอ้เหี้ย
มันเปลี่ยนเป้าตอนนี้ได้วะ
ไอ้แทนกูหมายถึงให้มึงไป A
เฮ้ยผมขออยู่กับพี่เถอะผมว่าพี่ไม่ไหว
ระวัง A ระวัง A ระวัง A ระวัง A
มันเอาอีกแล้ว Viper
เหี้ยเจ็ตมาตรงนี้อีกแล้ว
Scanning ahead. Out of charge.
อุ้ยนี่แม่ทำแม่นนะไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ออฟเลยสัตว์
แต่ปืนธรรมดากูก็สู้มันไม่ได้นะ
ผมโดนเอวินโดพี่เชื่อส่งไม่มาเหรอ
ปล่อย A มาแล้วนะเว้ยพี่ปาล์ม
Spike planted.
ไม่สู้มันหรอ
สู้อะไรอะทำปีปืนพก
ตีเทคที่อะไรสองคน
มันทำได้พี่เชื่อผมดิแน่ใจก็ไม่สู้แล้วพี่
เฮ้ย
Last player standing.
โง่ Save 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 แม่ทำไมเขายิงพี่ง่ายวะ
แม่งแล้วหกสี่สัตว์
ไอ้เหี้ยเจ็ตมันทำเก่งนะเว้ยตอนปืนธรรมดาสู้กูไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไปมันส่งเครื่องบินมา
Enemy marked.
เอ้า
Last player standing.
ไอ้ยังโดนพี่แทง
Spike planted.
เอาก็กูเล่นเครื่องบินอยู่ไอ้เหี้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
กูวางรออยู่เครื่องบินอยู่
กูเล่นไม่ค่อยเป็นนะเว้ยเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยผมขออีกทีดิไอ้เหี้ยเจ็ดเนี่ยกับกูดิ
Scanning ahead.
เฮ้ยไอ้เหี้ย
There they are.
เฮ้ยแม่งโคตรเจ็บเลยไอ้สัตว์
ไปทางไหนได้บ้างวะ
กูจะถึงบ้านมาแล้ว
เนยมันจะมาปะวะเนย
มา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 เข้าแล้ว
เดินไปทางข้างหลัง
Spike planted.
โอ้ยโอ้ยยิงทำไมทำไมยิงกูได้อ่ะเหี้ยโปปะวะ
น่าจะในอันติมันอะ
One enemy remaining.
เชี่ยเมื่อกี้มันยิงกูทะลุควันอ่ะ
เดินไปเดินมาไม่เจอใครเลยวะ
หัวเต้าอ่ะอ๋อโดนสแกนเหรอ
วอลไม่แก้ว
เหี้ยคริสตัลไลน์แม่งทำเป็นเข้มเลยเว้ย
ออฟเป้าพี่เอาออฟให้
เฮ้ยอย่างน้อยกู assist ก็มากกว่าพวกมึง
Get out of my way.
กูโดนสแกนทุกรอบ
ที่เดิมเว้ยเจที่เดิมมี
บีค่ะ
Reloading.
มันเอา B เหรอ
น่าจะไป B ว่ะ
มานะพี่ปาล์ม
มิดมีตัวหนึ่ง
สไปดอกสไปดอก
Spike down B.
สไปค์คืออะไรวะ มีโค้กปะ
ระเบิด
สไปคืออะไรวะ มีโค้กวะ
ระเบิดบอมแหละมีตัวนึงทางเนี้ยนะระวังทางนี้ระวังทางนี้เอเอลโบอ่ะเอลโบอ่ะที่พี่มาร์กอ่ะระวังอ่ะ
เฮ้ย เอาสแกนให้แป๊บนึง
ย่องอยู่นะ
เอ้ยอย่าอย่าให้กูโดนฟันนะเว้ยเดี๋ยวกูขอ
เอลโบ เอลโบตรงนี้ตรงนี้ระวัง mid top mid อ่ะ
แป๊บนึงขอเล่นเครื่องบินแป๊บเดี๋ยวขอเล่นเครื่องบินแป๊บหายอยู่
ต้องบินยิงได้
มันเอาบอมไป
One enemy remaining.
ตายตายตายแล้วเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
มันเอาบอมไปแล้วป่ะแจมไป
Spike
วางแล้ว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 
ตัว
อยู่เมน
ไอ้น้ำลายนี่เดินข้ามไปได้วะเหี้ยเจ็บว่ะ
สไปแก้คนหนึ่งก็ได้นะพี่พี่ตอนไหนส่งให้อ่ะ
ผมแก้นะ
โอ้โหเอ้าทำไมแจมไม่ได้อ่ะ โอ้โหกำลังเท่เลยอ่ะเศร้าอ่ะ
หน้ามึงไอ้แจนตัวหนึ่ง
นี่เราท้ายป่ะ
เข้าเอเข้าเอ
เข้าเอแล้ว
นี่เราแท้ป่ะ
ใช่ใช่
อุ้ยโดน
เฮ้ยตรงตรงไอ้แจนตัวหนึ่งตรงไอ้แจนตัวหนึ่ง
Spike planted.
ออฟนะเว้ยจริงๆเนี่ย
มันเปลี่ยนปืนได้นะเว้ยแม่งเอ้ยกูมีชุบอีก
อยู่ในบอมตัวหนึ่งเว้ยมาโก
Blocking sight.
สวยแล้วเลย
เฮ้ยข้างหลังกูไอ้เจนี่หว่าไอ้เหี้ยงง
Last player standing.
ขวาตัว
อะไรเนี่ยกูฟังเสียงอะไร
ขวาตัวนึงขวาตัวนึง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจ็ดมันไปอยู่ตรงไหนผมหามันไม่เจออ่ะ
อ๋อกูรู้ได้เอเอแม่งสแกนไอ้สัส
Switching sides.
อุ้ยผมไม่อยากเล่นด่านนี้เลย
Concealment.
เอาไว้ผมสมองให้หมดแล้ว
ใครยิงกูวะ
เฮ้ยอยู่กับกูตัวนึง
Reloading.
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยหลังมา ลูกซองนะ
Last player standing. Spike down B.
Good attempt.
One enemy
เฮ้ย
remaining.
Three down.
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
แม่ควันมั่ว
เป็นไรนะช็อตเดย์โอ้แบบเฟี้ยวเร็วอ่ะ
เฮ้ยยัดแม่ไอ้เชี่ยโคตรมั่วเลยช็อตนี้
A few moments later.
Reloading. Here. Satchel out.
สวยครับ
อะไร
ไอ้ซ่าไหมหิวให้แจนมีปืนอ่ะหิวให้
เออทำไงอ่ะ
หิวแล้วพี่หิวแล้วพี่หิวแล้ว
Heaven ตัวหนึ่งค่ะ
Heaven Heaven
Heaven คือตรงไหนอ่ะ
Heaven
Heaven Heaven ไอ้ Marshal
One enemy remaining.
อุ้ย
สวยสวย
อุ้ย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วหัวแตก
สวยเก็บปืนให้เก็บปืนให้เก็บปืนให้เก็บปืนแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วโอ้โหเฮ้ยมาแล้วเว้ยด่านบุกเว้ย
ใช่เหรอ
Just let them try to count.
เดี๋ยวผมสแกนให้ไหม
เราจะเอาไหนอ่ะผมไม่รู้
เอา B ก็ได้เอา B ก็ได้
Come on, let's go.
สแกนไปตรงเนี้ยไอ้แจน
Here.
เฮ้ยพี่
เนี่ยพี่เห็น smoke ที่ผมเซ็ตไว้ปะ
Scanning ahead.
เอาแล้วบอกผมมี smoke set ไว้อยู่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาสแกนสแกนทำช้าได้นะ
ได้ปะสแกนได้ปะ
Bomb buddy out.
ผมยิงข้ามไปอ่ะมันได้ปะวะ
มีคิวจอย
ใช่
นึงนะผมผมผมเอาเอาเครื่องบินบินให้ขวามือผมตัวนึงใกล้ตัวนึงไม่ยิงไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยโยกโยก A มาโยก A มาโยก A มาไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลังมาเจ็บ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 
แจนหน้ามึงมี
ดูแล้วพี่
เจ็ด
เฮียเราทีมบุกเราเราทีมบุกไม่เหรอเราไม่บุกหน่อยเหรอ
แล้วเจ๊ไปไหนแล้วเดินล่าเจ๊ก่อนเปล่า
อ้าวกูหาไม่เจอ
เฮ้ย
ผมว่าต้องย้ำ A ว่ะผมว่าต้องย้ำ A ว่ะเอ้ยย้ำ B ดิ
มันมัน skill ไปหมดแล้วอ่ะเมื่อกี้
อ๋อโอเค
เมื่อกี้ B B มันมีของคิวจอยอีกเว้ยแจมันยังไม่ได้ใช้เลยเมื่อกี้
อุ้ย
ยิงไม่โดนว่ะ
One enemy remaining.
เฮ้ยอยู่ขวาพี่ปาล์มเออ
แม่งกระสุนหมด
ตาย
น่าจะได้เยอะ
ได้ออฟกูไม่กล้า
สแกน อย่าอย่าพีกอย่าพีกอย่าพีก
ไม่น่าได้นะเงินมัน
เออไม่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 ได้ไม่ได้เอ้ยจะมีตัวหนึ่งนะ
ยกเว้นเลน่า
สวยดิ
I have the spike. Scanning ahead.
เมื่อกี้ผมเจอโซบ้าอยู่บีนะ
Concealment. Obscuring vision.
ไปมันตายสองแล้วตายสองแล้วทุกคน
วางให้
Out of charges.
อุ้ยตายสามแล้วตายสามแล้วมันยิงสู้เราไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
กลางไม่มีนะผมอยู่กลางเฮ้ย
One enemy remaining.
โคตรเอม
ระวังบ้านเรา
ใช่
จะดูบ้านเราให้
คิวจอยมันดูบีนี่คิวจอยดูบีล่าสุด
อุ้ยอุ้ยจุก
โอ้โห
แม่
พี่ปาล์มผมทำอะไรของผมวะ
เออโอ้ยโอ้ยไม่ไหววะ
Revealing area.
อ่าติแกคือยิงยิงแบบว่า
Reloading.
มันออฟ
ตีอะไรนะ
หรือมันมาเชลวะ
สไนเป็ดอะ
ตรงนี้ตัวหนึ่งมันจะถอยกลับไปเอ
แม่นตีทำไงวะ
I am the hunter.
ไอ้โดนแดน
ไม่รู้
อีกอีกนัดหนึ่ง
ทำไมมันวิ่งไวอ่ะ
ไอ้สัสเอ้า
มันอยู่โซอยู่บ้านเราตัว
ผมมีอันตีอะทำไงอะ
ตรงกลางอ่ะล่าสุด
กดใช้อันตีไม่เป็นอะ
Your duty is not over.
ไม่มันเจ็บมากเจ๊ด้านหลังอะ
เจมมันอยู่ตรงกลางวะ
เอ้า พี่ชูผมเหรอ
Enemy remaining.
ผมก็ว่าอยู่ทำไมจอมาตรงนี้
เอาแป๊บนึง
ไปวางไปวางเดี๋ยวดูให้
You were a
พี่ปาล์มมัน
เฮ้ยเรา
ทำไงวะ
I am a mountain.
ได้แล้วเราโคตรเฟี้ยว
เฮ้ยพี่ปาล์มพี่ปาล์มชุบผมเหรอไม่บอกผมก่อนนะ
Power.
อะไรนะ
พี่ปาล์มชุบผมไม่บอกผมก่อนนะ
อ๋อเออเออพี่นึกว่าแกรู้โทษทีไอ้เหี้ยหรือว่ามึง
ผมก็ยืนนิ่ง ผมก็ยืนนิ่งไป
เออพี่พี่พี่ชุบพี่ชุบเมื่อกี้
ชุบมาไม่ได้เล่น
เดินมาเดินมา
บ้านเราเหรอ
ไอ้แทนวางบอมแทน
แทนวางบอมแทน
อยู่ที่กูเหรอวะ
กดเลขสี่
One enemy remaining.
Planted.
มาดิศาสตร์พวกผมเว้ย
ไม่เห็นใคร
ไอตัวนี้มันชอบเล่นลูกสองแล้วมันชอบอยู่ในมุมเว้ยระวังแล้วมึงเดินผ่านมุมมันแตก
เอาดิไอคนใช้ลูกซองต้องเจอคนเลย
ก็แม่งอยู่มุมเดิมชัวร์ที่กูตายชัวร์เลย อยากเสียปืนว่า แม่งมุมเดิมแน่เลยว่ะ แอน น่าจะอยู่ เอ นี่แหละ
โอ้โหพี่ปาล์มมันเจ็บแล้วแปดสิบ แม่งไงอะ กดไหนอะ
ไอ้ของเพื่อนนี่หว่าไอ้สัตว์สะดุ้ง
เออ
อะไรวะทำไมเปลี่ยนฝั่งกำแพงไม่ได้
ไอ้ดูหลังด้วยดูหลังด้วยเจ๊จะมาเจ๊จะมาไอ้เจมส์เชื่อพี่
กดขวากดขวา
You should run.
ขวาค้างไอ้เจม
เฮ้ยมันล็อกดาวน์ว่ะมันล็อกดาวน์ตรงไหนวะ เฮ้ยถอยมาได้นะไอ้แดนแดนอยู่อยู่อยู่เนี่ยเนี่ยอยู่อยู่แถวพี่เออ เอฟเว่นเหรอโอเค
กำแพงมึงอยู่นานไหมวะ
หมดแล้ว
One enemy remaining.
สวยโอ้โห
Flawless.
ด่านบุกว่า
Nowhere to run.
ได้ดิมาดิ
เฮ้ยไม่ตายเลยเหรอ
จุกไปดิไว้
เฮ้ยมันเหลือสามตัวแล้วอะน้องเนยไปพี่ซับ
One enemy remaining.
เหมือนผมมาเดินเล่นนะจริง
คือมัน
ไม่เห็นเลยอ่ะแถวผมอ่ะไม่เห็นมีเลย
น่าจะข้างบนปะเขาเรียกว่าอะไรครับบนนั้น
Flawless.
ตรงนี้ มึงก็รู้อยู่
ไวเปอร์อยู่นี่ คิวจอยด้วย
อ๋อผมมันแอบอยู่ตรงเสา
skill C คืออะไรวะ
อีกตัวแจม อยู่ขวาเพื่อน
อ่าใช่เจมส์
ไอเจตายตรงไหน
แต่ตรงนี้แหละเลย
สองตัวนี้
น่าจะเหลือตัว B ป่ะ
ใช่ โอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ยเป็นหมอโอ้ย
B จะวิ่งกลับตัวนึง
เข้าหัวแล้วเลยร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ
One enemy remaining. Spike down mid.
แม่กูถือมีดอยู่จะไปฮิวเฮ้ย B B B site B site B มึงใช้ skill บ้างดิเจม
Scanning ahead.
ใช้ไปแล้ว
ได้เดี๋ยวเหลือเหลือเป้าหนึ่งไหมเหรออ๋อหมดแล้วยัง เฮ้ยเจม
โอ้ยเจมจะไม่มา
Attackers win.
เนี่ยโอ้โหถ้าผมโดดมาโดนพอดีเนี่ยพี่ปาล์ม
เชี่ยกูเริ่มมาแล้ววะ
ไอ้แจนมึงขัดขวางความสนุก
เอ้าไม่กูไม่รู้ไงก็กูว่าตื่นเต้นกับมึงดิเฮียว่ามึงทำเฮียอะไรอยู่กูตื่นเต้นเลยเฮีย
เจตนามันคือมันช่วย
เลยเฮียกูตื่นเต้นอยู่ไอ้สัส